สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสุรินทร์ Channel ครับผม พบกับผมเช่นเคยครับ บ่าวแว้นะครับเนาะ 1 อาทิตย์ เกือบ 1 อาทิตย์ครับพี่น้อง บ่ได้อัปเดตพี่น้องได้เบิ่ง ยากหว่านข้าวหว่านน้ำครับผม ยากการยากงานนะครับเนาะ หลังจากแล้วข้าวแล้วน้ำแล้ว ก็สิมาเบิ่งสวน เข้าสวน เบิ่งต้นบักเงาะบักทุเรียนครับ แต่งต้นแต่งกิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ หลังจากที่ตัดเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับเนาะ ก็แต่งหมากแต่งกิ่งเขาครับผม ผู้ใดเข้าเบิ่งแล้วฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ให้ช่อง YouTube บ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel นำเลยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการถ่ายคลิปครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งสวนนะครับเนาะ หลังจากที่ตัดทุเรียนในสวนไปเบิดแล้วครับผม นี่ครับ แต่งง่าแต่งกิ่ง บักเงาะก็ยังมีปะปายพอได้กินอยู่ครับ นี่ครับ คลิปก่อนหน้านี้ที่เคยตัดให้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ ต้นใหญ่นี่ก็เป็นหน่วย 30 กว่าลูกพุ้นนะครับ นี่ตัดลงมาเรียบร้อย แต่งต้นแต่งง่าแต่งกิ่งเขาเรียบร้อยครับ ต้นบักเงาะกันครับผม ตอนนี้ก็ใส่ เอาปุ๋ย บ่แม่นปุ๋ยครับ เป็นยาครับผม ล้างต้นครับผม ล้างต้นเขานะครับเนาะ ล้างผลผลิตที่เฮาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ ต้นนี้ครับผม ต้นนี้ก็ตัดแล้วคือกันครับผม ตัดเบิดแล้วนะครับเนาะ ต้นนี้ก็ว่าจะเป็นคนดังครับผม ยูทูบเบอร์ หรือว่าจะเป็นคนดังแห่งเมืองบุรีรัมย์ครับผม แฮชแท็กพวกดีเจนาโอนนะครับผม เพิ่นก็ได้มาตัดมาถ่ายทำตอนนี้ครับผม นะครับเนาะ ทุเรียนก็สิเหลือบ่ ถามว่าเหลือบ่ก็เหลืออยู่ครับ เหลือหมู่รุ่นหลังๆเนาะครับเนาะ อาจจะเป็นเดือนประมาณเดือนนี่ครับ เหลืออยู่ก็ยังเหลือปะปายอยู่ครับผม รุ่นนี้ก็จะประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับ เกือบๆกรกฎา เพราะรุ่นนี้เป็นหลังเขานะครับเนาะ <coughs> ไหนเป็นหลังก็เก็บไว้ก่อนนะครับเนาะ <coughs> ฝากพี่น้องเขาเบิ่งแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับผม ให้ช่อง YouTube บ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel <coughs> เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิป ทำไมหลังจากที่เฮาตัดหน่วยเขาแล้ว ทำไมคือต้องแต่งใบ ทำไมคือต้องล้างต้นเขานะครับเนาะ เหตุผลที่ล้างก็คือหนึ่ง ทุเรียนเขาสะสมอาหารมาโดนแล้วครับ ตั้งแต่เขาให้ลูก ตั้งแต่ออกหางแหย่ ได้ใช้เวลาประมาณ 120 วัน ต้นเขาอาจจะโทรมนะครับเนาะ เฮาก็ล้างเพื่อหยัง เพื่อให้เขา <coughs> ได้คาย เอิ้นว่าหยังครับ บางคนบ้านผมเอิ้นว่าคายพิษจากที่ว่าเฮาดูแลรักษาอย่างต่างๆ นะครับเนาะ ให้เขาออกใบแตกยอดใหม่นะครับเนาะ มาแรกงาหมู่ใดที่ว่ามันตีมันแตกแห้งๆ ก็ตัดทิ้งลงเบิดครับ ครับเนาะ ทุเรียนตัดทิ้งลงเบิดเลย แต่งต้นล้างต้นเขาครับ เอาเฮ็ดใหม่ครับ ปีหน้านะครับเนาะ เฮ็ดหมากเฮ็ดหน่วยใหม่ครับผม หมู่เหลือ หมู่ทันได้ล้างต้นก็มีนะครับเนาะ อันนี้ <coughs> ฝั่งหมู่เหลือฝั่งพี้ก็มีนะครับ ฝั่งต้นฝั่งพี้เป็นยังอยู่ ยังเข้อยู่สองหน่วยนี่แหละครับ อาจจะเก็บไปกินเองด้วยครับ ครับผม เหลือหลายหน่วยเติบอยู่แล้วครับ เก็บไปกินเองนำแน่ นี่ครับ หมู่นี้ก็ตัดแต่งกิ่งเบิดแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ ต้นนี้ทันได้ล้างครับ ยามาแล้ว แต่ว่าทันได้ล้างนะครับเนาะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นไอ้เข้นะครับเนาะ เข้กับไอ้เข้สองหน่วย สองสามหน่วยนี่แหละครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ก็ยังติดหมากติดหน่วยไว้ให้เฮาได้เบิ่ง เอฟซีเขามาเบิ่งแล้วก็อยากเข้ามาเบิ่งในสวนก็สามารถเข้ามาเบิ่งได้นะครับเนาะ ทุเรียนก็เริ่มเป็นโรคแน่ครับผมช่วงนี้นะครับเด้อ เริ่มรักษาแล้วนะครับผมช่วงนี้ เข้าหน้าฝนทุเรียนเริ่มเป็นโรค ใบก็แมงเจาะต้องพ่นยาอัดยา อันว่าทุเรียนบ่ฉีดยานี่มันเป็นไปบ่ได้ครับผม แต่ว่าเฮาก็ฉีดในปริมาณที่บ่ได้หลายนะครับเนาะ เห็นบ่ครับ ฝากพี่น้องนี่นะครับเนาะเด้อ ฝากมาเบิ่งแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ช่องยูทูบบ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel หรือว่าเพจบ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel นั่นเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการถ่ายคลิป คลิปก็บ่ค่อยได้ลงปานใดครับ อยู่ในเพจนะครับเนาะ ส่วนมากสิหลักๆก็สิเป็นช่องยูทูบ แต่ว่าเพจก็สิลงทิ้งไว้เรื่อยๆ เป็นให้พี่น้องเขามาติดตาม ให้เป็นกำลังใจนำเด้อครับเด้อ มีหมากเงาะ นี่เงาะต้นพูนก็ถือว่าดกอยู่ครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายสวนน้อย กำลังว่าสิไปเอาต้นพันธุ์นะครับเนาะ ต้นพันธุ์ทุเรียนมาลง ต้นพันธุ์ทุเรียนมาลง ทำการปลูกสวนน้อยให้กันครับผม ประมาณ 50-60 ต้นเลยแหละครับ ประมาณนั้นแหละครับ ต้องรอติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าตั้งแต่เริ่มปลูก ตั้งแต่เริ่มซื้อต้นพันธุ์ เฮาซื้อกิ่งแบบใด ต้นแบบใดนะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็คือขุดเพราะว่าหยังครับ เสริมขยายรากเขาครับ แต่ก่อนเราขุดอยู่ข้างในนะครับเนาะ อยู่ร่องไผ่นะครับเนาะ ก็ขยายออกมาอีกครับผม ไตรโคเดอร์มาแน่ กันเชื้อราแน่ หน้าฝนนะครับเนาะ หน้าฝนกับเชื้อราเขาก็จะหลายแน่ครับผม ต้นก่อนหน้านี้ต้นหมู่นี้ก็เคยถ่ายพี่น้องได้เบิ่งแล้วล่ะนะครับเนาะ <coughs> มีหยังหลายครับ เข้าสวนถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง บางคนถามหาอยู่แล้วครับว่าบ่เห็นได้ถ่ายคลิปลงคลิปนี่ครับ <coughs> วันนี้ก็ทากันเชื้อราเห็นบ่ครับ อันก็เป็นท็อป เฮาก็ทาเห็นบ่ครับ ต้นนี้ก็ต้นไส้ ใส่ 3 ปีนะครับเด้อ นี่รุ่นนี้ 3 ปี 2 ปีกว่า 3 ปีนี่ครับ แต่ว่าต้นใหญ่นะครับเด้อ เนี่ย ทุเรียน 3 ปี 3 ปีใหญ่ หมู่นี้รุ่นใหญ่ 7 ปีครับผม ครับ เนี่ย แต่งหมากแต่งกิ่งเขาเรียบร้อยแล้ว เห็นบ่ครับนี่ สละสลวยสวยงามครับผม นั่นนะครับ ก็คือล้างต้นเขาครับผม ล้าง เฮาก็บ่ได้เป็นคนเก่งหรือว่าหยังเนาะครับ เฮาก็เบิ่งตามคลิปที่เพิ่นพาเฮ็ด เพิ่นว่าให้หลังจากเก็บต้น เก็บหมากเขาแล้ว เฮาก็ทำการล้างชำระสิ่งสกปรกออกจากลำต้นเขา เพื่อให้เขาได้เปิดใบเปิดงา เอาดอกเอายอด ปีต่อไปเนาะครับเนาะ ครับผม นี่ครับ ก็แต่งกิ่งแต่งงาเขาตัดออกเบิดครับ หมู่ใบแห้งใบหยังครับผม ก็แต่งกิ่งออกเบิดครับผม หมู่เป็นก้านธูปก้านหยังเนาะครับเนาะ ภาพที่ย้อนแสงแน่เด้อครับเด้อ เพราะว่านี่ก็หัวค่ำแล้วเนาะครับเนาะ เงาะอันนี้ครับ เงาะก็สิมีประปรายเนี่ยครับผม นี่ ต้นทั้งสูงพุ่นก็มีอยู่ครับ มีประปรายแน่ พอได้ย่างเข้าสวน พอได้ซิมนะครับเนาะ พอได้ซิมแน่เนาะครับเนาะ ซิม <coughs> นั่นแหละครับ มีหยังหลายดอกครับ มื้อนี้ก็อัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ถ่ายลงให้พี่น้องได้เบิ่ง บ่ได้ถ่ายหลายมื้อยาก หว่านข้าวหว่านน้ำครับผม หว่านข้าวเพิ่งแล้ว ทางไหนหว่านแล้วครับ ให้ข้าวงามนะครับเด้อ ปีนี้ ราคาดีๆ ปีนี้บ่าวแว้เฮ็ดนา เฮ็ดนาเอง ลองเบิ่งว่าสิได้งามหรือบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า คือการเฮ็ดนาขึ้นอยู่กับฟ้ากับฝน ขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะเนาะ จังหวะที่เฮาหว่าน ทางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นี่ เขตจังหวัดสุรินทร์ฝั่งนี้เขาสิหว่านก่อนนะครับเด้อ หว่านในประมาณช่วงเดือนพฤษภา พฤษภา มิถุนา นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ แต่ว่าทางเลยไปทางไปบุรีรัมย์ โคราช ทางพุ้น เขาก็สิเริ่มหว่านตั้งแต่เดือนมิถุนาไปกรกฎาคม เขาสิหว่านประมาณซั่นนะครับ แต่ละพื้นที่ว่าเฮ็ดนาทำนาบ่พร้อมกันเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นนาปีเนาะครับเนาะ ครับ เงาะ ก็เก็บเงาะไปกินกันพี่น้อง มืดๆ เนี่ยนะครับเด้อ ย้อนทรงย้อนแสงเนี่ยธรรมดาครับ นะครับเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากพี่น้องเขาเบิ่งเด้อ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ให้ช่อง YouTube บ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel นำนะครับเด้อ บ่ว่าจะเป็นช่องเพจบ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel บ่ว่าจะเป็นช่อง YouTube บ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel หรือว่าจะติดตามในช่องกระตวมตาคาเฟ่ก็ได้ครับ เพราะว่าทุเรียนในสวนบางต้น บางหน่วยที่เฮาเหลือจากที่เฮาตัดขายไปแล้วนะครับเนาะ เฮาก็ทำการเฮ็ดเป็นขนมเค้ก เค้กทุเรียน เป็นเค้กที่เฮาเฮ็ดเองครับผม บ่ได้สั่งมาจากตลาดอิหยังครับ เฮ็ดเองทุกอย่างครับผม ลองมาซิมเบิ่งครับผม ลองมาติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะ วันนี้บ่าวแว้ก็สิบ่มีหยังหลายครับ อัปเดตพี่น้องได้เบิ่งประมาณนี้แหละครับผม นี่ครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวแว้ก็สิขออนุญาตทำคลิปส่ำนี้นะครับเนาะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ